การเป็นของเราจะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต แอปเปิลใจดีวันนี้มาพูดถึงเรื่อง ใครที่อยากให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราไม่หยุดนะคะทุกคน การเป็นของเรานี่แหละสำคัญที่สุดจากประ ประสบการณ์ของ แอปเปิล เนาะ อย่างที่บอกมีหลายๆคนบอกว่า แอปเปิล เป็นคนใจดีนะคะ แล้ว แอปเปิล ก็เลยเออ ตั้งเพจใหม่เป็น แอปเปิล ใจดีนี่แหละ <laughs> แอปเปิล ใจดีไปเลย <laughs> เฮ้ย สดชื่นทุกคน ดังนั้นนะ ใครที่กำลังทำอะไรอยู่ก็ตามแต่ สมมุติว่าตอนเนี้ย ตอนนี้คือผ่านไปแล้วใช่ไหม แค่ตอนเนี้ย แอปเปิล แอปเปิล พูดว่าตอนเนี้ยคือผ่านไปแล้ว เป็นเรื่องเก่าละ มันผ่านไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากสร้างการเป็นใหม่ คือตอนนี้ ในอนาคตเป็นเลย ตอนนี้ในอนาคตเป็นเลย แต่ตอนนี้ที่เป็นอดีตเนี่ยผ่านไปแล้ว จบลงไปแล้ว ดังนั้น การเป็นสิ่งที่เราเป็นอยู่ มันจบลงไปแล้ว เพียงแค่เพื่อนๆเริ่มตอนนี้ วันนี้ เดี๋ยวนี้ <laughs> now เดี๋ยวนี้เลยอ่ะ เป็นคนใหม่ ได้สิ่งใหม่ เป็นสิ่งใหม่ ได้สิ่งใหม่ เป็นสิ่งใหม่ ได้สิ่งใหม่ ชีวิตเป็นแบบนั้นทุกคน ยกตัวอย่างเช่น สามปี สี่ปีที่ผ่านมา แอปเปิล กินเยอะแล้ว ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายใช่ไหม ก็ทำให้เราน้ำหนักเพิ่มขึ้น น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น เห็นไหม แอปเปิล เปลี่ยนการเป็นใหม่ก็คือกินเยอะขึ้น ไม่ได้ออกกำลังกาย สิ่งที่เป็นของ แอปเปิล คือน้ำหนักเพิ่มขึ้น อันนี้คือการเป็นอัน อัน อันนี้ปัจจุบัน ดังนั้น ถ้า แอปเปิล อยากจะกลับไป Fit and Firm เหมือนเดิมนะคะ อยากจะทำอะไรได้คล่องแคล่วนะคะ เราต้องมี อ่า รูปร่างที่ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แอปเปิล ต้องเปลี่ยนการเป็นใหม่ ดังนั้นสิ่งที่ทำอันดับแรกก็คือ กินน้อยลง <laughs> กินน้อยลง จากกินข้าวสองจาน ตอนนี้ลดเหลือจานเดียว อย่างนี้ยกตัวอย่างนะทุกคน อันนี้คือการยกตัวอย่าง แล้วก็ออกกำลังกายมากขึ้น ใส่ชุดนอนเป็นชุดออกกำลังกาย เปลี่ยนการเป็นของเราใหม่ ให้พร้อมที่จะออกกำลังกายได้ตลอดเวลา เออ แอปเปิลเลยอยากมาแบ่งปันเรื่องนี้ ใช้ได้กับทุกเรื่อง เปลี่ยนการเป็นใหม่ใช้ได้กับทุกเรื่อง อย่างเช่นเราอยากจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้ อยากจะมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น การเป็นอันเก่าตัวเก่าเราเนี่ย ตัวเก่าเราคือ หาเงินมาได้เท่าไหร่ใช้หมดใช่ไหม การเป็นใหม่ของเราคือเก็บก่อน หักดิบเก็บก่อนเดือนละ สามพัน เดือนละ ห้าพัน ค่อยไปทำอย่างอื่น อย่างเงี้ยทุกคน เหลือก่อน ถ้าอยากจะไปเที่ยว อยากจะไปกินอะไรเป็นพิเศษ ค่อยไปอย่างเงี้ย อันนี้คือตัวใหม่ ตัวตนเราอันใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ นิสัยเปลี่ยนแปลงได้ การเป็นของเราเปลี่ยนแปลงได้ ใครที่รู้เรื่องนี้ไวชีวิตจะปังไม่หยุด เขาจะไม่มีความทุกข์ มีความเครียดใดๆเลย เพราะเขารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มจากที่เราเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีอยู่แล้ว ชีวิตของเราแต่ละคนมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีอยู่แล้ว ใครรู้ไวและเปลี่ยนตัวเองได้ไว ปรับตัวเองได้ไว คนนั้นจะมีแต่ความสุข จะไม่มีความทุกข์ใดๆเลยนะคะทุกคน แอปเปิลใจดี อวยพรให้เพื่อนๆมีความสุข มีชีวิตที่ปรารถนา สุขภาพแข็งแรงคือที่หนึ่ง สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรง <laughs> สุขภาพใจแข็งแรงที่สอง <laughs> สุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพใจแข็งแรง แต่ทำไมสุขภาพใจแข็งแรงแล้วทำให้สุขภาพกายแข็งแรง เออ น่าคิดไหมทุกคนนั่นแหละ มันอันเดียวกันนะคะ <laughs> ใจดีก่อน ทุกอย่างดีหมด ใจแข็งแรง ทุกอย่างดีหมด ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย <laughs>